เลยครับยกทีมมาคราวนี้โอ้โหกีฬาการเตะไม่เลวนะบวีก่ก็เป็นนมวยที่มีอาวุธครบนะครับเป็นน่มวยที่มีอาวุธครบคนหนึ่งมัดมีแข้งมีศอกเข่ามีครบครับแล้วก็ออกได้ชนิดเป็นชุดออกเรื่อยๆออกไม่หยุดครับมายุโรปครั้งแรกในชีวิตจะเขียนสถิติว่ายังไง มวยไทยรุ่นเล็กนี่ส่วนมากโอกาสที่จะได้ชกกับนักมวยต่างชาติโดยเฉพาะทางยุโรปทางอเมริกานี่จะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างอเมริกาอาจจะได้ชกกับพวกเม็กซิกันอืมแต่ถ้าเป็นยุโรปนี่นักมวยไทยเรารุ่นร้อยสิบร้อยยี่ไม่เกินร้อยยี่สิบปอนนี่โอกาสจะได้เจอต่างชาตินี่เขาถงน้อยครับฝรั่งตัวเล็กมาเออไม่ค่อยจะมีนะครับแต่วันนี้เนี่ยครับเจอกับเนสเตอร์ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับก็ยังได้เปรียบเราเห็นทีเดียว สูงยาวกว่าครับมีดีกรีเป็นสมัยชกสมัครเล่นนะครับเป็นแชมป์ทั้งแชมป์ในส่วนของเอ่อมาดริดแล้วก็เป็นแชมป์ของสเปนก็ถือว่าเป็นนักมวยหน้าหยกคนนะครับแม่ทีโอ้โหจีบหน้าครับโบวียังหาจาังหวะเข้าครับจะเข้าแบบไหน เข้าไปแล้วการลงทุนคุ้มค่าหน่อยหาช่องอยู่กาดซ้ายบ้างกาดขวาบ้างคุณจะโซก็เหมือนว่าจะศึกษายุทธวิธีมานะกับดูการเต้นดูการดูการตั้งการดการเตะี่เตะตัดเมื่อกี้นี้ถือเป็นเลยนะครับถือเป็นเลยจังหวะซ้ายจังหวะดีด้วยนะครับจังหวะใช้ได้เลยแกรู้ทุกอย่างยกเว้น ไม่รู้ว่าโบวี่นี่โมโหแล้วเ,ออเจ็บแล้วโมโหนี่นอะครับมาเจอกับเจ้าของรางวัลดุเดือดแห่งปีนะครับแว่างแข้งได้ดีครับสำหรับเมสเตอร์บอนเกสตค์คนนี้ท่งดีครับแาทำโอโมวี่ึ่งปกตินี่เปิดเกมนี่ต้องลุยมียึดนน้นแล้วก็เตะทีหนึ่ง ใช้ได้เลยครับนี่เป็นศาสตร์ขั้นสูงเลยนะระ,ะวังแข้งได้แน่นแล้วก็ดูมีน้ำหนักเลยนะครับไม่ครบยกแต่จะเป็นใครโบวี่นี่ปกตินี่ตาของโบวี่นั้นขาวนวลเลยนะไม่ได้เสริมสวยแต่อย่างใดครับวอลินนะครับทาให้ลื่นพี่เลี้ยงกระอาแล้วครับยกนี้ครับที่ว่าโบวี่ยกแรกนั้น ยังไม่ลุยนะครับยกนี้ต้องลุยนะครับเดินเบียดเข้าหาทะเลาะไม่เลิกอ่ากิ่กับยายแลกับนะพี่ลำยองทะเลาะกอันไม่เลิกนะครับแต่ก็ยังเข้าเข้าหาลําบากนะครับหมูวิเองก็เขามีรูปปองกันด้วยครับรอืแต่ไป็ยกกันด้วยบางทงมวยนี่บางที เราดูนะครับในหาคนดูที่อ่านเห็นว่าไม่ไม่ทาอย่างนั้นไม่ทําอย่างนี้นะครับแต่คนแข่งขันหรือว่าตัวนักวเองจะรู้เหรอครับจังหวะไม่ได้อจังหวะไม่ได้เขาเตะเขาที่หลดแล้วตัวเองเสียหายเยอะเลยครับโอ้โหนี่ครับไม่ใช่ธรรมดาครับผู้ชกเนสเตอร์นี่นะเร็วครับเร็วแล้ว,ลวก็อาวุธออกได้ดีดีน<ม>ี<ม>่ป้องกันรุบป้องกันก็โอเคนะครับได้เลยนาทีนี้โอ้โหใครล่ะบอกแล้วไม่คยแต่เป็นใครล่ะครับ น้ำกนจะดูว่านักมวยไทยโดนเหลี่ยมนักมวยถ่างชาตินะครับเมื่อกี้หักล้มลงไปเป็นโบวี่นะครับที่ล้มหน้าตาแดงเขียดไปแล้วครับโดนหมัดโดนรสึกาอกยางไรยังไม่แตกนะครับนนจมีชัดสอบกลับด้วยถีบยันโอ้โหโอ,อ,อ,อ้เก่งเลยครับนเใช้ตาดีนะไม่มีไม่มีหลับตาเลยครับดูนะโอ้โหอ๋อแล้วครับ อย่าชะล่าใจมากอย่าชะล่าใจมากโอ้โหคู่นี้คู่นี้นักมวยไทยต้องเป็นฝ่ายพยายามไล่นะครับไล่เบียดเข้าไปเตะตัดล่างแต่โรยิเกสแกนิ่งมากครับดูไม่แสดงออกทางสีหน้าเลยอ<ด>มีแชมนะการแชรมป์นะมีขชมการแชมป์ทำให้ดูนะครับความเข้มข้นของการต่อสู้นั้นสูงเลยทีเดียว อิวุ่เข้าไปจะเข่าโหแทงแทงแน่นโดนเต็มนะครับบูวี่เขาใช้ความครับยาวให้ได้เปรี่ยนไม่ล้มด้วยไม่ล้มด้วยล้มหลักดีตันหาดโอ้ยมวยสเปนคนนี้ถือว่าถือว่านานจะเห็นนะครับใช่มีอาวุธครบแต่เมื่อกี้โดนสอดเข้าไปครับโดนสอดเข้าไปเป็นใหญ่บ้างพยายามจะบิดนะครับบูวี่ช่วยบิด เรียมอาจจะเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยนะดูเบสิกดีมากครับทุกอย่างน่ายกเว้นนี่ครับแรงผลักแรงสะท้อนปล่ำรู้สึกเขายังจะยังไม่ได้เริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่มรู้แล้วเริ่มจะหาหลักบบวีเริ่มจะหาวิธีเจอแล้วครับโอ้ยบนศอบของทางเลสเตอร์โรนเกสนะครับมีแผลแตกนะครับ มีเลือดไหลซึมหมดยอ้ำเลยครับเราต้องชนะครับท่านผู้ชมครับถึงจะเสมอตอนนี้ที่เราเหนือกเขาก็คือลูกปล้ำนี่แหละครับแต่อาวุธยางอื่นนี่เขาไม่ได้ไปลองเลยดูและไม่กลัวเราด้วยโอ้โหแตกแล้วด้วครับตอนนี้โอ้วทิ้งแล้ทิ้งเต็มๆแล้วทิ้งสุดไหลแล้วครับมาแล้วครับ ดูนะครับว่าเรี่ยวแรงการไล่ฟัดไล่ปล้ำนะครับของบุวี่ตอนนี้ต้องเน้นใช้เป็นพิเศษเตะเจาะล่างหมัดนะครับมีหมัดรบกวนด้วยโดนเขาก็สวนโอ้โหยโดนหมัด,ม,ม,ดมีอาการครับมีอาการนิดๆโอ้โหมาามาาหมัด,หม,ดหมัดไม่เร็วนะบวี่ออกได้เนีนยนดีเดียวแล้วเดสเตอร์แกก็ลอยหน้าลอยตานี้เหมือนจะเป็นเป้ารับหมัดเลยนะครับโดนจับตายดีครับจับตายดีครับยกทีสามนะครับยกสุดท้าย จะเป็นใครอ่านี่ดูอาวุธนี่ดูไม่ออกนะครับว่าใครเหนือกว่าอยู่โหโมวีนี่ยังกับอะไรติดตามนะครับไล่ติดตามตลอดเกาะติดเกาะติดเหตุการณ์ตลอดครับโอ้โหแล้วเบียดเข้าไปจะแตกได้นะสอดเข้าตั้งค์เอา้าลูกนี้โดนสอดเข้า,โด,ขาโดนเข่าเข้าไปนะครับโดนเข่าเข้าไปในจังหวะที่ ล้มลงไปพอดีครับอืมสู้ต่อไหมอ่ะายังสู้ต่อครับจุดครับไม่ได้ไม่ได้มือนไดจุดเข้าใจว่าโดนที่เลยท้องนะท้องใช่ไหครับอ่าเอาเอาแล้วครับใช่ไหมไปย้ำแล้วไปย้ำแล้วไหมท้องครับโอ้โหจบครับจบจบไหมครับยังกรรมการยังดูครับไม่จบ ใส่ท้องแล้วก็หมัดใส่ท้องยังไหให้ชอบครับมีไหมครับป้าวิเห็นแล้วป้าววิเห็นแล้วป้าหมายล้ำตัวล้ำตัวล้ำตัวไม่ไหวครับฟางเส้นสุดท้ายครับี้จบแน่ครับจบแบบจุกๆนะครับขอเดสเซโรดิเกสก็เป็นว่าเรากลับมาตีเสมอได้ครับท่านผู้ชมครับโดยคะแนนรวมนั้นเสมอกันครับทั้งคู่ชนะสองคู่แล้วก็มีคู่หนึ่งเสมอ แล้วก็ทําให้คะแนนนั้นออกมาเท<อ>่ากันรัวสองคร<อ>ึ่งเท่ากันแล้วก็เป็นแชมป์เปี้ยนเลยครับของมวยไทยเวอรดดูรับม,มามาตรึกครั้งแรกนะครับแล้วก็บันทึกสถิติด้วยชัยชนะครับสําหรับคนตัวตัวเล็กจากสารายาครับโบวี่ดูครับสางต้อดีใจ<ม>เอามวยไทยมาโชว์ในสเปนแล้วก็ชกได้สนุกสนาน แล้วก็คะแนนรวมไม่แพ้เขาด้วยแมตามตงเสมอนาทีท้ายเลยนะอย่างนี้เลยนะที่คนก็สะออกสะใจกับการชกครั้งนี้ของโบวี่นะครับเร่ว่าต้องอาศัยหัวใจอยู่้วยอวุธนั้นดูเราเป็นรองนิดๆิ้วยแต่อาศัยว่าโบวี่นั้นสู้เลยครับสู้ซี่โครงจะมีปัญหาหรือเปล่า นะผมว่าอาจจะมีส่วนนะเพราะโดนเข่าเข้ามาเต็มๆแล้วก็หมัดย้ำเข้าไปอาจจะถึงซี่โครงนะไม่ได้แค่หายใจอย่างเดียวบุ๊คบก็มีแผลแตกนะครับที่บริเวณเกียดตาข้างขวานะครับแล้วก็มีเลือดกำเดาไหลแต่นี่สิวๆครับจิกๆเท่านั้นก็ได้ใช้สิวจีวัดครับประทางของมวยไทยวอร์รี เดือนธันวาคมนี้ครับที่สมุทรปราการวันที่5ธันวาคมครับแล้วปีหน้าติดตามมไยไยเวอร์กันต่อไปว่าจะไปไหนบ้างทั้งมือไทยและต่างประเทศแต่ที่ติดต่อแล้วนะครับก็คือพฤษภาคมครับที่อิตาลีนะครับสำหรับคือโปรแกร,รมต่างประเทศนะครับส่วนโปรแกร,รมในประเทศไทยก็เดี๋ยวคงคงมีการกำหนดออกมาครับ